โอเคครับ เอาดีๆไปไหนวันนี้เราจะไปพักกันที่ Enjoy ดอยแจ่มนะครับ ที่ม่อนแจ่มนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะ เราก็ได้แวะซื้อชุดหมูกระทะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูกระทะด้านบนนะ ชุดหมูกระทะด้านบน เรากลัวจะไม่อิ่มนะครับ เราก็เลยซื้อด้านล่างขึ้นไป สามารถซื้อได้นะ ระหว่างทางขึ้นนะ มีหลายร้านมากๆเลยนะครับ ทางขึ้นระหว่างทางนะครับ ก็จะมีโป่งแยง ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นแบบรถรางให้เล่นนะ คนเยอะมากๆ ผมเคยจะเล่นครั้งหนึ่งแหละ รอไม่ไหวนะ เพราะว่ามันรอคิวนานเกินไปนะครับ ซึ่งหากจะกลับราชบุรีเนี่ย มันใช้เวลานานนะครับ เลยไม่สามารถที่จะรอเล่นได้นะ แล้วก็จะมีสวนสตรอเบอรี่ด้วยให้ได้เก็บนะครับ แล้วก็เราจะมาเก็บตอนที่ขากลับนะครับ แล้วก็ทางขึ้นนะจะขึ้นชันเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโค้งตัวเอสบ่อยนะครับ ให้ระมัดระวังในการขึ้นด้วยนะ มือใหม่ก็ขึ้นได้นะครับสำหรับผม แต่อาจจะต้องระมัดระวังในการขึ้นสักนิดสักหน่อยนะ จะไปชันมากๆเลย คือช่วงเกือบจะถึงนะครับ ช่วงนั้นนะ และด้านบนนะครับก็จะมีอ่างน้ำร้อนนะ จากุชิ <laughs> ของม่อนแจ่มนะครับ ก็แวะพักที่สามารถมาแช่ที่นี่ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีห้องพักด้วยนะครับ ส่วนของเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาจะไปม่อนแจ่มนะ มันจะเป็นวงกลมนะครับ ตรงจุดนี้สามารถซ้ายขวาทะลุเจอกันได้หมดนะ ซึ่งทางขวาจะไปม่อนแจ่มจะใกล้สุดนะครับ แต่ที่พักเราจะอยู่ทางซ้ายนะ ให้เราเลี้ยวซ้าย ตรงนี้จะชันเป็นตัวโค้งนิดนึงนะ ก็ต้องใช้ความเร็วไต่ขึ้นไปนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นเนินมานะครับ บริเวณนี้ก็จะเริ่มมีที่พักนะ ซึ่งความจริงแล้วหลังที่เราเจอป้ายไปทางแม่ริมนะครับ แล้วก็สะเมิงนะ จี พี เอส นะครับจะให้เราเลี้ยวซ้ายนะ เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายในช่วงแรกนะครับ มันจะมีแยกให้เลี้ยวซ้ายอีกช่วงหนึ่งนะ ให้เราไปเลี้ยวซ้ายตรงนู้นนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายช่วงแรกอ่ะจะเป็นทางลำบากมากๆนะ ไม่แนะนำให้ไปนะครับ นี่คราวที่แล้วที่เรามาเราขึ้นซ้ายนี่ และ จี พี เอส อ่ะมันก็จะให้ขึ้นซ้ายนี่ แต่ความจริงอ่ะมันต้องตรงไป
แต่ของเราเป็นอันนี้
ความจริงอ่ะมันให้เลี้ยวซ้ายนี่ จี พี เอส อ่ะ
ยังไงในชุดเชดูนาง
นี่แต่ความจริงมันต้องเลี้ยวตรงนี้
นี่เต้นและนี่เต้นด้วย
ภูดอย
เต้นด้วย
เนี่ยของกินเต็มเลย
เดี๋ยวก็ค่อยออกมากันได้ถ้าเกิดอยากกินอะไรเพิ่ม หลังจากที่เราขับมานะครับ ด้านหน้าของเรานะ ก็จะมีร้านค้าอยู่ขวามือนะ ทางขึ้น Enjoy ดอยแจ่มนะ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เราสามารถตีวงล้อเพื่อที่จะหักเลี้ยวขึ้นได้นะครับ หรือจะซื้อเสบียงตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ นี่นะครับ Enjoy ดอยแจ่มนะต้องขึ้นตรงนี้ แล้วก็หักขึ้นไปทางนี้นะ มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีร้านขายของอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราสเกิร์ตต่ำด้วย ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า เดี๋ยวไปรอดูเลย ตอนมาเราจะมาจากทางนี้นะ ถ้าเกิดตาม จี พี เอส อ่ะ มันจะให้วิ่งเลาะข้างบนนู้นเลย ห้ามตาม จี พี เอส เด็ดขาด อ่ะไป เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากเราขับขึ้นมานะครับ จะเจอป้ายม่อนภูวิวนะ ให้เราไปทางม่อนภูวิวนะครับ แล้วก็หลังจากตรงนี้ไปจะเป็นถนนดินแล้วนะ พอเราขับมาปุ๊บ ก็จะเจอแยกม่อนภูวิวอีก แต่เราไม่ต้องตามม่อนภูวิวแล้วครับ ให้เราตรงไปเลยข้างหน้ามันจะมี ป้ายบอกเลยครับว่า Enjoy ดอยแจ่มนะครับ เป็นที่พักของเจ้าของร้านเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมบอกราคาไปยังนะครับ Enjoy ดอยแจ่มนะครับ ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับสองคนนะ ถ้าเกิดเสริม น่าจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีช่วงวันธรรมดาวันหยุด ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลด้วยราคาจะต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับ Enjoy ดอยแจ่มนะครับ ที่จอดรถก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นเนินหน่อย ตรงนี้จะเรียบๆ นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมันจะเป็นทีหนึ่ง ทีสอง ทีสามเนี่ย มันไม่มีอ่างอาบน้ำ แต่ทีสี่ ทีห้าจะมีอ่างอาบน้ำ โอ้โห เสียงดัง เสียงดังจังเลย มิลิน ดูกล้อง ดูกล้อง มิลิน ดูกล้องเร็ว มาเที่ยวเนี่ย
กินน้ำแข็ง
กินน้ำแข็ง โอเค นี่คราวที่แล้วเรามานอนทีสี่ วันนี้เราอยากได้ทีห้า โอเค สวยงาม เราเห็นวิวหมดเลยตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีอ่าง อ่างอาบน้ำ แล้วก็มีตะข่าย เก้าอี้ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำ มีแก๊สนะ เป็นน้ำร้อนแก๊สนะครับ แล้วห้องก็จะเป็นโดมแบบนี้ แล้วก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย นี่ เห็นวิวแบบนี้เลย ห้องก็จะมี ความจริงมีแค่เตียงเดียวแต่เราเสริมนะครับ แล้วก็จะมีการน้ำร้อนให้ มีพัดลม แล้วก็จะมีปลั๊กตรงหัว เตียงเป็นสามตาสามรู แล้วก็มีไฟ มีกระจก มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีน้ำให้สามขวด แก้วสามแก้ว ถ้าเกิดไม่ได้เสริมก็จะเหลือสอง แล้วก็จะมีอาหาร อ่ะแล้วก็มีปลั๊กด้วยอ๋อมีไดร์เป่าผมด้วย นี่ ส่วนข้างนอกก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้สั้นแล้วก็มีเก้าอี้ยาวมีถังขยะให้ แล้วก็จะมีม่านปิดประมาณนี้ไม่มีแอร์นะเพราะว่าเย็นอยู่แล้วแล้วก็มีถังขยะใบโตให้นี่ นี่ประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลย เพลงมา สวยมากคราวที่แล้วเรา เรานอนทีซี่นะขออนุญาตนะครับพอดีเนี่ยตรงเนี้ยต้นไม้เนี่ยมันบังอ่างเห็นป่ะทุกคนทุกคนจะเห็นอ่างใช่ไหมก่อนหน้าเนี่ยไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันบังอ่างแต่ตอนนี้เขาตัดไปแล้ว นี่แล้วก็จะหนึ่งสองสามนี่จะไม่มีมีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีส่วนตรงนู้นตอนเช้าจะมี ข้าวต้มแล้วก็ขนมปังแล้วก็แยมให้ แล้วก็ไข่ต้มด้วยมั้งถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับประมาณนี้ไป เดี๋ยวเราขนของกันก่อน นี่นะครับ จะมีน็อตตรงนี้ให้ระวังกันด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วมานอนนี่หลัง
เดี๋ยวเราไปยัง
ล่อไปหนึ่งแผล ประมาณนี้ฮะ หมุนตัวหน่อย
หมุนไม่เพียวแต่หมุนได้อยู่
ขนของขนของ
ดีนั่งดีๆลูกเดี๋ยวล้มใส่อะไรลูก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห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 
นั่งดีๆเดี๋ยวล้มนะ
เราไปถามว่ามีเม็ดฟู่ไหม <laughs> นี่มันวางอยู่นี่อีหอย นี่
ไม่คั่วมา
เอาไว้เล่นน้ำไงมันจะมีฟองในอ่างอ่ะ ไปเดินไปถามเขาโถเอ้ย วางอยู่นี่แหละ นี่นะครับเราต้องแกะน้ำไอ้แกะไอ้เม็ดฟู่เนี่ยวางไว้ตอนที่เปิดน้ำนะแล้วมันจะทำให้ไอ้ฟองเม็ดฟู่เนี่ยแตกนะครับ อันนี้เราเปิดน้ำร้อนเลยนะเพราะว่าอากาศมันเย็นมากแล้วแป๊บเดียวมันก็จะเย็นเลย นะครับ ไป นี่เลยคนเนี่ยเห็นปะวางให้น้ำมันกระทบมันก็จะแตกเป็นฟองแบบนี้ นี่อันนี้วิธีใช้แล้วขยะนี่ โอ้โหรกน่าดูเลยห้อง ใคร ใครอ่ะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ ไหนโอ้โห
ปิดประตูสิโอ้ย
เย็นเจี๊ยบเลย
น่ารักจังเลยลูกสาวใครวะ โอ้โหเสียงหัวเราะ
ดีนะตัวยังออกกันก็
โอ้โห นี่นี่นี่นอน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 ด้วยกันดิ เก็บเอาไว้ เก็บมันไว้เป็นความทรงจำ ทำไมมันไม่เห็นวิวเลยอ่ะ
หนาว ไปเรียนจะตกไปนะ
นี่เออ
ไม่กระโดดไม่ได้ลูกกระโดดไม่เอา
แต่หน้าไม่ให้เลย <laughs> โอ้โหโอ้โหเป็นไงชอบไหม ชอบไหมคะโอ้โห ชอบไหมโอ้โห
เฮ้ยระวังลูก
อะไรอ่ะ
เออ
ขอโทษให้ก่อน
พ่อถอดให้ก่อน
ขอโทษดวงแก้วให้ก่อน
โอเคไปเดี๋ยวพ่อถอดรองเท้าฮะถุงเท้าลอง
สวยยัง
เล่นน้ำเลย
สวยไหม
โอเคสวยใช้ได้
แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ย
แม่ ยาเบีย
หยิบฟองขึ้นมาใหม่หยิบฟองขึ้นมาใหม่ หยิบฟองขึ้นมา นี่นี่แม่หยิบให้อ่ะ เอามือมา อ่า แล้วก็ยิ้มหวานให้พ่อด้วยค่ะ ยิ้มหวานยัง เอออ้าย
ไม่ได้เลยอ่ะ
นี่นะทุกคน หมูกระทะนะครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท เตา ทานเต็มๆเลยแล้วก็น้ำซุปอุ้ยน้ำซุปสีสวยนะ แล้วก็ อันนี้ให้มาพอดีคนนะ แล้วก็ถ้วย แล้วก็นี่ หมู หนึ่งเซตกุ้งสามตัวเฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะถ้าเกิดทุกคนดูหมูดีๆเห็นปะ เรียงเยอะนะครับ แล้วก็ผัก อุ้ยผักสวยด้วย น้ำจิ้มหนึ่งขวดเต้าหู้ไข่หนึ่งโอเคสี่ร้อยเก้าสิบสำหรับผมว่า ไม่ไม่แย่นะ อิ่มเลยนะ ทีแรกผมคิดว่าจะได้น้อยกว่านี้นะผมก็เลย แวะซื้อก่อนทางขึ้นมาเยอะมาก ไปหมดประมาณสองร้อย แต่ รวมๆแล้วประมาณ โลกว่านะที่ซื้อมา อืม ไอ้นี่ผักแถม น้ำซุป แถม น้ำจิ้ม แถมมาแบบสองแบบ อันนี้ แบบอันนี้ นี่ อันนี้ขีดละยี่สิบ อันนี้สิบบาท แล้วก็นี่อันนี้เป็นแบบขีดละสิบห้า รวมๆเนี่ยหมดเนี่ย หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลย กับอันนี้สี่ร้อยห้าสิบแต่เราได้เตาได้บรรยากาศแล้วก็ ถือว่าโอเคนะผักสะอาดด้วยล้างมาให้เรียบร้อย แล้วก็กระทงกระทะ ใครอยาก มาเช่าที่นี่แล้วก็ซื้อข้างล่างมาเพิ่ม แล้วก็ทานด้วยสิบบาท สำหรับผมโอเคไม่แย่ อร่อย แล้วบรรยากาศแบบนี้ยามค่ำคืนด้วย ขออนุญาตห้องข้างๆด้วยนะครับ วิวประมาณนี้เลยนี่ตอนคืน สวยมากๆ
เร็วเร็วเร็ว
วิวสวยนะ ตอนเช้านะจะมีหมอก ขอให้มีเถอะ <laughs> ไม่แน่อาจจะไปคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ตรงนี้ นี่นี่เห็นปะ นี่ตรงนี้ ที่พี่ปาล์มอลองเคยมากางเต็นท์นะครับ แล้วเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็กางเต็นท์ได้ด้วยนะ ตอนเช้าอาจจะแวะไปถ่ายรูปหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าไปม่อนแจ่มแน่ๆ ม่อนแจ่มจะอยู่ประมาณ ดอยนู้นนะนู่นนู่น ตรงนู้น ตรงนู้น นี่ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้จะไป ม่อนแจ่ม แล้วก็จะลงไปอ่า หลวงพ่อทันใจอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าแฟนขอพรเอาไว้ว่าให้ลูกหายเจ็บหู แล้วลูกก็หายจริงๆนะ ก็เลยจะแวะไป ไหว้หลวงพ่อทันใจอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่อันนั้นไม่ได้บนนะ แค่ขอพร ก็เลยอยากจะกลับไปไหว้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขากลับเชียงรายเนี่ยมันผ่านแม่กำปอง ก็เดี๋ยวจะแวะแม่กำปองก่อน แล้วก็จะแวะ น้ำพุร้อน แล้วก็อาจจะเข้าบ้านเลยนะครับ ที่อำเภอพานเชียงราย โอเคครับ
นั่งให้ฟัง
ทานหมูกระทะกัน
นั่งกัน
นั่งดีๆลูก ทำอาหารกัน มา ฉีก
เฮ้ยมันจะนอนซะกู
โอเค
ได้ดูรูปมันจะยังช้าไอ้เราโดนเตาโดนตอนหม้อลูกร้อนหมูเดี๋ยวโดนหม้อลูกร้อนลูก
เออ ไม่อะไรลูกไม่อะไร อากาศเย็นมาก
เฮ้ย ถอนหล่นไปแล้ว
อืม
อย่างนี้ต้องกินหมูกระทะ ลุย
โอ้ถอนหล่นไปแล้ว
นี่หมูกระทะ นี่แล้วที่เวลาเรา
อ่าลูกเล่นไข่
เวลาเราออกแล้วก็จะเหลือประมาณนี้เห็นปะ
เอ้า
เยอะนะเห็นปะเห็นไหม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 
ไข่แตกไล่ปูเรียกไข่กระไดมันจะทั่ว มาที่ทั่วมาที่
เยอะ
มีมีมีไม่เล่นมือเลอะ
ของเราสิ เอา
ไป
เดี๋ยวแม่เอาเช็ดชู่ก่อน
โป๊กสู้เรามาสิ
นั่งกินกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ขอตัดภาพไปเจอกันพรุ่งนี้เช้ากับวิวสวยๆเลยนะครับ บาย ยามเช้าที่ม่อนแจ่มนะครับ ส่วนมากที่ผมมาพักนะ จะไม่ค่อยได้เห็นหมอกสักเท่าไหร่นะ จะเห็นหมอกก็ให้แบบเห็นไกลๆนะ จะไม่ค่อยได้เข้ามาใกล้นะครับ ที่ผมมาพักแทบจะทุกปีนะ ผมมาพักที่ม่อนแจ่มเนี่ยทุกปีเลย แล้วก็จะมีวิวสวยงามมากๆนะ สุดท้ายแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะไม่เข้าไปเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะครับ ตัว ชมวิวนะ จุดชมวิวกับฟอร์มูล่ามงนะ แล้วก็ไม่ได้ไปร้านคาเฟ่ด้วย เพราะว่าเรากว่าเราจะตื่นกว่าเราจะเก็บของอะไรนะครับ
อืมผมไปเรียนอันนู้น
มันก็สายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแม่กำปองกันนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะดึกนะ เพราะว่าผมจะต้องตีรถเข้าไปจังหวัดเชียงรายอำเภอพานนะครับ ไปนอนที่บ้านผมนะ
เอาข้าวผัดง่ายๆนะปู
อาหารเช้านะครับ ก็จะมีข้าวต้มนะ แล้วก็มีไข่ ลวกนะครับ แล้วก็มีขนมปัง มีแยมให้นะครับ รสชาติดีมากนะ ได้เยอะด้วย แล้วก็ผมมีเด็กมาด้วยนะ เขาเห็น เขาก็ยังให้ข้าวต้มเด็กมาด้วยนะ
อ่ะมาคุณป้าเลยพ่อ
ก็ดีมากๆเลย
ตัวมีร้อนเลย
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ด้านล่างกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ขับรถเข้าไปเที่ยวที่แม่กำปอง อาจจะรอชมในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับ โอเค ไป
ไปเร็ว
อันนี้เราแวะที่ไร่ม่อนภูผานะ เก็บสตรอเบอรี่กันนะครับ นี่ สวยมากๆ ไปไปใกล้เก็บสตรอเบอรี่กัน คือ ตอนเช้ามีคนเก็บมาเยอะแล้วนะ ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีสตรอเบอรี่เท่าไหร่ ก็อาจจะไปดูที่มันหลงๆบ้างนะครับ โอเค เมลิน ตัดสตรอเบอรี่ลูก โอ้โห ลูกใหญ่ ลูกนั้นเหี่ยวเปล่า
ไม่เอาลูกนี้
ลูกเหี่ยวอ่ะ ลูกนั้นเหี่ยวเปล่า
เหอะโดนกินไปแล้ว
เหี่ยว
โอเค โอเค อ่ะไป
ไปเดินตามพ่อไปเร็ว
อ่า เดินมา
ค่อยๆเดินลูก ไปหาสตรอเบอรี่
โอ้ สวยจังเลย
ลูกไงเอาสองลูกนั้นดีกว่า
ไหน เนี่ย
คนเก่งคนเก่งเดินมานี่
มีเยอะอยู่
นี่ลูกใหญ่ไหม
นี่ มิลินจับอันนี้
โอเค
มิลินถือนี้เดี๋ยวแม่ตัดให้ถือลูกนี้นี่ หยิบ
จับสตรอเบอรี่เร็วจับสตรอเบอรี่เร็ว
หยิบ หยิบไว้
โอเค
เดี๋ยวแม่ตัดให้ อ่ะถือ
โอเค โอเคมิลินจับ
เอามือลอง
โอเคค่ะ
อันนี้จับตอรี่นี้ด้วย อันนี้ด้วยค่ะ
หล่นหล่นแป๊บนึงอ่ะเก็บดิลูก เก็บเลย
หยิบขึ้นมาดิ
อ่ะจับจับ
นี่ไปเลย
เอ็นเอามาให้พ่อดูเร็ว ไหนได้เยอะไหม
แต่โย
โอ้ ได้เยอะเลย
แต่โยจะบูด
เออ
เอาให้พี่ข้างก่อนเอาให้พี่ข้างก่อน
โอเค โอ้โห ร้อยเก้าสิบบาท ขีดละห้าสิบค่ะ โอเค โอเค ไป เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวไปหลวงพ่อทันใจกันต่อไปเร็ว ไปเดี๋ยวตัดภาพเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ไร่ภูม่อนผานะ หลังจากลงจากม่อนแจ่มลงมาแล้วนะ ประมาณนี้ครับ อ๋อ